สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมบอสจาก Steve Family เอง วันนี้ครับเรามาเล่นเกม Standard เฮ้ย ไม่ใช่เกม Stranded Deep นะผม part นี้ part ที่ 3 แล้วครับ มา เฮ้ย part ที่แล้วนะครับ เราได้โดนฉลามงับครับผม part นี้ครับเราจะแก้แค้น หรือเปล่า ตอนนี้ก่อนจะแก้แค้นนะครับ เลือดลดนะครับ โอเคเราไปหา ที่วางของก่อนไหม มา ผมจะพยายามหาเรือนะครับ ตามคนน้องๆเพื่อนๆที่คอมเมนต์นะครับ โอเค นี่เราทำตามแบบที่เขาบอกทุกอย่างนะครับ เกมนี้อยากจะให้ทุกคนมีส่วนร่วม มา เกมนี้จะมีส่วนร่วมด้วยกัน ร่วมน้อยร่วมมากว่ากันไป เขาบอกว่าหอกใช้ไม่ได้ ให้พี่โบ๊ทลองใช้ขวานหรือว่ามีดฆ่ามันดูได้ครับเดี๋ยวจัดให้ครับ มีดกับขวานใช่ไหมได้เดี๋ยวจัดให้เอาไม้รวมไว้ก่อนนะ แต่ก่อนเราจะฆ่ามันนะครับ ผมว่าเราอ่ะควร จะเก็บไอ้พวก ของก่อนหน่อยของที่จำเป็นอ่ะอย่างพวกหินเนี่ยหินนี่คือหมดเกาะคือหมดเลยนะ เอาจริงๆนะครับ ก่อนที่เราจะไป ทำอย่างอื่นเนี่ยผมว่าเราตัดพวกไอ้นี่ก่อนเขาว่า ไอ้ต้นพวกนี้โตได้นะครับต้นเชือกเนี่ยอะไรเงี้ยแต่พวกต้นมะพร้าวมันไม่สามารถโตได้แล้วนั่นเองนะครับ และตอนนี้คือผมข้ามเกาะแล้วผมมีปัญหาอย่างหนึ่งคือ bandage ทำยังไง มันไม่มีบอกครับ แล้วก็ การข้ามเกาะของผมเนี่ยจะมีจุดลำบากจุดหนึ่งครับ คือข้ามเกาะและมีเลือดไหลตลอดครับนั่นคือเราต้องประสบปัญหาครับในการเจอกับฉลาม โหตายแน่ตายแน่ ไม่รอดแน่ <laughs> คือ ผมไปดูของพิวดีพายเนี่ยครับแบบเขากลัวฉลามมากแต่ผมนี่แบบด่าฉลามอะไรเงี้ยแบบ มันเขาเรียกว่าต่างกันเลยนะครับแต่เราก็จะ เล่นแบบสไตล์ของเราแต่เราก็เริ่มกลัวแล้วเตือนอีกแล้วครับลดไปขีดหนึ่งแล้ว ไม่ได้ครับเราต้องรีบหาอาหารกินด่วนครับไม่นั้นเราเดทแน่ มาเอาเชือกมาก่อน คือผมต้องการทำของแล้วไม่รวมกันไว้ไงไม่ใช่อะไรเลยโอเคหินมี3อัน นี่แหละอาหารเราอยู่ตรงนี้เลยต่อหน้าเราเลยต้นนี้แหละ เอาต้นนี้แหละครับ ทำไมไม่ปีนไปเก็บคือผมปีนไปเก็บผมกลัวร่วงลงมาตายไงผมพยายามตัดดีกว่าแล้วให้ต้นไม้มันร่วงแล้วให้นี่มันร่วงลงมาดีกว่าแล้วว่าเราจะได้แบบไม่ต้องไปเสี่ยงกับเสียเลือดด้วยนั่นเอง โอเคให้มีดิ้งก่อนขอดูเลยนะน้ำลดไป1อันกินแค่รอบเดียวพอ โอเค โอเค มา เฮ้ย เดี๋ยวค่อยกิน กินทีเดียว เฉาะยากจัง เฉาะให้หมดเฉาะให้หมด อุ้ยกินก่อนดีกว่าเดี๋ยวตายแน่นอนเลย ขอโทษขอโทษลืมไป โอเคกินรัวๆอวบอวบอวบ มะพร้าวช่างอร่อยจริง โอ้ยอิ่ม โอเค เดี๋ยวเราจะลงน้ำกันแล้วครับ ผมว่าก่อนลงน้ำผมขอเตรียมอะไรที่แบบ จะไปดำมันนานๆหน่อย มา เราเก็บนี่ไปครับ คือการลงน้ำผมว่าเราต้องทิ้งของไว้หน่อยแล้วกัน นะครับทิ้งของคือมันต้องเคลียร์ช่องว่างผมไม่เอาขวานไปนะเอาขวานไปนี่ เอาแต่มีดไปมีดแต่มีดไป เรากลัวอะไรอะเราแนวนี้ ชิวๆ โอเคเอาน้ำไปด้วย เพื่อหิวน้ำกลางคันครับ โอเคน้ำไป2ลูกพอ โอเค คือตอนนี้ตอนเช้าเราต้องแบบลงไปหาเรือครับเพื่อจะหาค้อนจริงๆอะค้อนมันคราฟได้นะแต่คือทำไมถึงผมไม่คราฟค้อนรู้ป่ะ คือหินมันหายากไงผมอยากจะเก็บหินไว้นะครับ ผมต้องการเก็บหินไว้จริงๆ เพราะหินมันต้องใช้ทำอะไรหลายอย่าง งั้นเราต้องเก็บหินไว้ โอเค โอ้ยตัดยากกับมะพร้าวเนี่ย โอเค เลือดรู้สึกว่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ มะพร้าวมีแค่นี้ได้พอ โอเคผมว่าเราเฮ้ยมะพร้าวอีกลูกนึง เดี๋ยวเราจะลงแล้วฮะลงทะเลนะครับ โอเค เอออืม เออ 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 ฉลามมาเลยมาเลยต้องการพอดีอยู่ไหน นี่ไง เราจะมาสู้กับนายฉลาม มาเลยเลือดเหลือแค่นี้ด้วยมา ฉลามเหรอฉลามเหรอ ฉลามเหรอ มาสิ มา ไม่มาไม่มาเราไม่มาเราเข้า ไม่มาเราเข้าไม่มาเราเข้า โอเค มา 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 มาสิเราต้องอยู่อย่าอยู่ลึกครับ โอเค ฟันฉลาม ฟันฉลามฟันฉลามมา เชื่อคนดูเชื่อคนดูเขาบอกให้ฆ่าฉลาม ปาดใต้ท้องปาดใต้ท้องเขาบอกให้ปาดใต้ท้อง เขาบอกให้ปาดใต้ท้องเขาบอกให้ปาดใต้ท้อง บอกให้ปาดใต้ท้อง มา อย่าเพิ่งหนีนะฉลาม จะน่ากลัวขนาดไหนจะน่ากลัวขนาดไหนจะน่ากลัวขนาดไหนมาโอ้เหนื่อย ฉลามไปไหนแล้วครับไปนู่นแล้ว เอ้าไปไหนอะ หายไปแล้วครับ หายไปแล้ว มีแต่ปลาน้อย แต่เสียงยังอยู่อ่ะ โอเคขึ้น โอเค คือผมต้องการค้าฉลามมากแค้นครับ เอาไงฉลาม ผมว่าขึ้นละไม่อยู่ละฉลามมัน อยากกินปลาครับ ผมว่าเราตัดไม้ก่อนดีกว่า มันลงไปหาเรือผมว่าลงไม่ทันแล้วล่ะครับมันจะมืดแล้วอ่ะ โอเค โอเค เฮ้ยไฟแช็กไฟแช็ก เดี๋ยวเราคราฟแคมป์ไฟก่อนแล้วกันเฮ้ย เราจะกินปลาใช่ไหมได้เราต้องล่าปลาครับ แต่ก่อนล่าปลาเราขอทำ แคมป์ไฟก่อน มา มา เฮ้ยของเต็มเหรอ อ้าวเต็มด้วยมะพร้าวอ๋อ โอเค แคมป์ไฟ หาแคมป์ไฟตรงไหนดีตรงนี้แหละ โอเคได้ละ ตัดต่อเลย คือผมขอตัดไม้มันหมดคือผมจะเอากองไว้ เฮ้ยฉลามมันโดนฟันรู้เหมือนว่ามันกลัวแล้วเนี่ยแค่นี้แบบสบายโอ้โมอีกแล้ว ขี้ฟันอีกแล้ว คือตอนเด็กๆผมชอบแบบแกล้งเพื่อนมากนะแบบ อุ้ยโมอีกแล้วขี้ฟันอีกแล้วอะไรประมาณนั้นน่ะแบบชอบใช้คำนี้มากนะครับตอนเด็กๆไม่ตอนเด็กอะตอนเรียนประถมเนาะเรียนประถม แล้วก็ปอ ทำไมมึงโคตรขี้ฟันเลยอะไรเงี้ย โอเคแต่จาก part ที่แล้วนะครับที่ผมพูดอะไรไปอย่างเงี้ยนะมันอาจจะหยาบหน่อยก็อะไรต้องขออภัยนะถ้าคนไหนรับได้ก็ขอบคุณมากครับคือแบบบางอันก็มีแบบหลุดมั่งบางทีแบบมีแบบโมโหมั่งอะไรเงี้ยแต่คือที่ผมเล่นไป part ที่แล้วผมไม่ได้โมโหอะไรเงี้ยแต่คือแบบผมก็จะใส่อารมณ์ในการเล่นนะครับ คือบางคนเล่นแล้วแบบผมว่ามีหลายคนมากแหละที่แบบเล่นไปแล้วพูดคนเดียวอะนะครับมีพี่ผมว่าน่าจะมีเยอะพอสมควร คงไม่ใช่ผมคนเดียวแน่นอน โอเค หยิบได้ไหมหยิบ หยิบ โอเคประคองนี้ตัดง่ายดีได้ตัดง่ายไง โอเค ใจจริงอยากตัดให้หมดเลยนะ ตัดให้หมดเกาะเลย เผื่อทำอะไรได้เงี้ย เฮ้ยคืออยากจะลองสักพาร์ทข้ามเกาะเงี้ยไปเอาเกาะของเกาะนู้นแล้วก็กลับมาเกาะนี้แต่คือแบบไปจะจำเกาะได้หรือเปล่า ปัญหาคือเราจะจำเกาะได้หรือเปล่าแค่นึง โอเคไฟแช็กก็ตรงนี้นะอย่าหายนะ มะพร้าว ขอดู น้ำไม่หิวกินไปแล้วกัน เฮ้ยนี่มันครับเตียงอย่าเพิ่ง เอานี่ไปเฮ้ยขวานด้วยต้องใช้ไว้ฆ่าฉลาม โอเค โอเค อาหารกิน โอเคเต็มแล้ว เราลงไปล่าปลากันดีกว่า เฮ้ยฉลามมึงมาสิครับ มา ดิ ไม่มีพิษส่งแล้วสิ เนี่ย มา หมอดิ หมอดิ หมอดิจะตายไหมจะตายไหมเชื่อคนดู เชื่อคนดูเชื่อคนดูผมว่าขวานไม่ตายแน่ไปเอามีดดีกว่า ไอ้พวกนี้ต้องใช้มีด ต้องใช้มีดหมอ เราจะเสกหนังเสกหนังควายครับเข้าท้องฉลาม มีดหมอมาแล้ว มา ใจทีหนึ่ง เฮ้ย ฉลามเนี่ย เจ้าทะเลเหรอ เจ้าทะเลกลัวปะล่ะฮะ เจ้าทะเลเอ้าอู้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 ฉลามฉลามโอ้ฉลามตกไปแล้วโอ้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  โอ้ลากขึ้นมา ลากขึ้นมาฉลามตกทะเล ตายแล้วโดนมีดหมอเสกหนังควายเข้าท้องอุ้ยอุ้ยฉลามฉลาม นี่ฉลามเสือครับ มันมีลายจุดอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าฉลามเสือนะครับผมโอเค เฮ้ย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 ไปแล้วไปก่อนดูละไม่สนละ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหไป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  ดูเลือดดิเฮ้ยเฮ้ย มีสิทธิ์ข้ามเกาะได้ครับ มีสิทธิ์ข้ามเกาะนี่คือการเดินครับ มาเดี๋ยวลองดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้เมื่อกี้มันบักหรือไง เมื่อกี้ผมจะขึ้นฟ้าเลย เฮ้ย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 ไม่ได้อีกแล้ว เราต้องอยู่ตรงตัวฉลามไปดี เฮ้ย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  เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอ่ะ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 เฮ้ยยังไม่ได้ หมดกำลังใจในการบิน เฮ้ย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 อีกแล้วไปแล้วปะเฮ้ยโอ้โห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 ไม่เอาแล้วขอโทษครับ ขอโทษครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะมันต้องเหวี่ยงไหนเหวี่ยงดิ โอเควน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  วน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  โอเค ฉลามมันต้องมีประโยชน์สักอย่างดิ คือแบบเป็นปลาให้เราบินข้ามเกาะ เย้มังเชิดมังกรวู้ จะเล่นกับฉลามอีกนานไหม ฟ้าตกพระอาทิตย์จะตกดินแล้ว เอาแล้วครับ เมื่อกี้ผมบักเมื่อกี้ผมปีนได้ เอาแล้วล่ะไปแล้ว เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งไปนู้นไปนู้นเออก่อนนู้นก่อนนู้น โอ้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 รถนิดเดียวรถนิดเดียวไม่เป็นไร มันต้องมีขีดจำกัดในการปีนนะครับ โอเค โอ้ โหรถอีกแล้วรถอีกแล้วรถอีกแล้ว มันต้องมีขีดจำกัดในการปีนเกมเนี้ย ไปก่อนนู้นทำไมอ่ะมีปัญหาปะ เออตกอีกแล้วตายแน่ ไม่รอดแน่จะปีนฉลามเนี่ย ขี่ฉลามสบายเวอร์ โอ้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 ไม่เอาแล้วเออไม่เอาแล้วไม่ปีนแล้วไม่ปีนแล้วไม่ปีนแล้วไม่เอาแล้ว โอ้ไม่ปีนแล้วจริงโอ้จริงเฮ้ยไม่ปีนแล้วไอ้เหี้ย ลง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  โอ้ยขอโทษขอโทษไม่ปีนแล้วครับ ขอโทษครับ ผมขอโทษครับ เข็ดแล้วครับ ไม่เอาอีกแล้วครับ ผมจะไม่ฆ่าฉลามแล้วครับโอเค ฮ่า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  ชำแหละเนื้อชำแหละเนื้อชำแหละเนื้อสับเป็นชิ้นชิ้นชำแหละเนื้อวู้ เฮ้ยเอ้าชำแหละเนื้อได้ด้วยเหรอ แรกๆผมจะย่างเป็นตัวนะเอาจริงปะ ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า เรามากินเนื้อฉลามฉลองกันดีกว่า โอเคมะพร้าวเอาไว้เนี่ยนะผมจะกินเนื้อฉลามครับเขาว่าเนื้อฉลามเนี่ยให้เอามาอย่างนี้ครับ โยนไปอย่างนี้เฮ้ยเข้าได้เหรอ มันคราฟของอะไรเงี้ย เขาให้ไว้อย่างนี้ครับแล้วก็อย่างเงี้ยรอ โอเค แล้วเขาบอกว่ารอจนมันจะสุกครับ เอาไม้ไว้กันหน่อยไม้มันเชื่อมต่อกันครับมันเป็นสีส้ม โอเค โอเค เชื่อมต่อไม้คราฟอะไรได้นะ ไปไกล เนื้อเราไหม้นะโดนเดี๋ยวรู้เลยเนื้อไหม้ยังวะ ไหน สุกยัง เขาก็ย่างกันนานนะครับย่างนานหน่อย อยู่ให้ตรงๆสิ โอเค โอเค ลวก จะกินเนื้อฉลามมีปัญหาไหม โอเค ร่วงอีกแล้ว ตอนนี้กินได้แล้วมั้ง โอเค เอามาไว้ตรงไหมครับโอเค กินสิ โอ้ย ว้าย ว้าย เอาแล้วมีพิษ เอาแล้ว มันยังไม่สุกดีครับ โอเค เดี๋ยวมะพร้าวได้หมดนี่แน่นอนเลย ผมว่าเขาบอกว่าย่างนานๆครับ ในฉลามเนี่ยผมจะลองย่างนานๆแล้วกัน โอเค มันย่างยากมากเลยนะเขาให้จับอย่างเงี้ย2 นาที โอเคเชื่อ ผมมาเชื่อครับ ผมเชื่อครับ รอฮะ สุกแล้วบอกข้าด้วย โอเคสุกไม่ได้สุก คือเหนื่อยในการจับแล้วนะ เออ เออ ว้าเป็นไงล่ะ อย่างนี้แหละวินวอล์ก หมุน โคตรเท่เลย อู้ เราต้องเก็บมีดไว้ฆ่าฉลามครับ เรามาสับกันดีกว่า ผมว่าเขาว่าคราฟเตียงได้เตียงคราฟใช้ ไม้6ใช่ป่ะเห็นเขาคอมเมนต์มา บอกว่ามีคนบอกให้ใช้ไม้6ชิ้น ได้ ไม้6ใช่ไหมไม้6หรือไม้8ไม่รู้ โอเค ขอรอเนื้อฉลามสุกครับเตียงกันดีกว่า โอเค ใช้ใบปาล์ม4เฮ้ยดังกิ้งเหมือนไมโครเวฟเลย โอ้นี่ไงกินได้แล้ว โอเคขอบคุณครับ แต่คือเรายังไม่กินไงเก็บไว้เก็บไว้ เนี่ยเรามีเนื้อฉลามที่กินได้แล้วหนึ่งอัน ใช่หรือเปล่า ไม่รู้มันดังกิ้งอะเหมือนไมโครเวฟอะ กริ๊งได้ยินใช่ไหมล่ะ กริ๊ง กินกล่องแก้ว กินกริ๊งกินกล่องแก้วมาเรามาครับเตียงกัน เขาแล้วก็บอกว่าใช้เชือก4ชิ้นมา เชือก4ได้เลยครับ ได้เลยครับอุ้ยน้ำจะหมดแล้วครับ กริ๊งกริ๊งกินกล่องแก้ว ไหนครับจริงได้ไหมอ่ะได้จริงๆด้วยนอน sleep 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 กิงกริงกิงกล่องแก้วอะดู อะดูเดี๋ยวทำอะดูหาย โอ้ย เช้าแล้ว โอ้ย เช้าแล้วครับ อ๋อไม่ยากเราโลภย่างด้วยกัน เราจะไปล่าปลาตัวเล็กตัวน้อยครับ ทำไมมันก็ไม่มีฉลามแล้ว เดี๋ยวเอาไปผจญภัย ไปมหาสมุทร เพื่อ มาเลยฉลามบกหัวโอ้โหขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อนไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอ้โหดูเลือดครับลืมดู โอ้โห น้ำจะหมดอาหารจะหมดตายแล้วไม่กินไม่ได้แล้วครับ โอเคมีฉลามด้วย โอ้โหเต็มเลย โอ้พระเจ้า หรือฉลามทำไมช่างมีพลังขนาดนี้ ขอบคุณมากครับ ไปหิน โอเคมา ขอบคุณมากครับ ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งขว้างมีของมีเป็นของมีค่า ทุกคนอดอยากง่ายนักหนาสงสารมารดาเด็กตาดำดำใช่ป่ะครับลืม ไม่รู้ลืม ขอโทษ เก็บมะพร้าวครับเพื่อทำน้ำกินน้ำครับจะต้องมีมะพร้าวไว้ดำรงชีวิต ไม่มีนี่เราเฮ้ยหิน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  หินหิน โว้ว โว้ว ได้หินแล้วได้หินแล้ว กินกริงกินกล่องกราว กินกริง ฮัลโหล สวัสดีมีใครอยู่ไหม ว้าว yeah อ๋อ อ้าว yeah เขาว่าใช้หิน6ก้อนนะครับล้อมกองไฟนะครับ มันจะเป็น อะไรวะ มันจะเป็น อะไรวะ มันจะเป็นอะไร <laughs> ลืม มันจะเป็น ไอเตาที่ใหญ่กว่าเดิม มั้ง มันจะเป็นหินล้อมรอบกองไฟอ่ะเอาแค่นั้นแหละครับ จบ หาจะหมดเลยก็จะหมดโอเค จริงๆนะอยากกินเนื้อฉลามเยอะนะ มันดูแบบ <laughs> โอเคไปอยู่พวกเจ้าไป ไปอยู่พวกเจ้าไป มาอยู่นี่มาเรียบร้อยสับครับ เหยาะ หุหัว หุหัว หุหัวหุหัวหุหัวฮ่าฮ่าฮ่า เกรน เกรน เกรนเรียบร้อยสับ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  สับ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  สี่ลูกพอปรึง ปรึง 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 ทิ้งได้ปรึง ปึงเหมือนคนแบบดีดตึง ตึง กินได้อง อง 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 กินได้เต็ง อัง อัง อังกินได้เฮ้อเฮ้อฮ่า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  อุ้ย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 เนื้อสุกยัง กินไม่ได้ครับ เขาบอกแค่กิน6อันเหรอวะ ได้5อันแล้วเนี่ย อ้าวชิบหายเขาว่าถ้านิมอนนะครับผมให้เอาใบปาล์มมาคลิกใส่ ปาล์มไปปาล์มกัน กริ๊งกริ๊ง ฮัลโหลสวัสดีครับ มีใครอยู่ไหม ดึงได้ทำไมไม่ได้นี่หว่า กริ๊งกริ๊งสวัสดี ตัดสิวะ จะเอาแค่ใบไม้ มีปัญหาไหม มีปัญหาไหมล่ะแน่ จริงๆมีดที่สำคัญมากครับแต่เราเอามาสับอย่างนี้เปลืองมาก เรียบร้อยได้แล้วครับ นะลองทำตามเขาบอกเซเอาใบปาล์มไปคลิกใส่แล้วมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมจริงหรือไม่ ลองดูกัน ฮ่าฮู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 เรียบร้อยขึ้นมาจริงๆด้วย เนื้อฉลามไว้ตรงนี้ก่อนละกันเดี๋ยวมาเอาหาหินแป๊บ รู้สึกว่าหินมันหมดแล้วมันจะมีอย่างไรถ้ามีนี่คือปาฏิหาริย์หินมันลอยจากชายฝั่งมาตีเฮ้ยลอยจากทะเล เฮ้ยโดนคลื่นทะเลตีขึ้นมา ให้เรามีหินใช้ โอเค yeah หินอยู่ไหน ต้องการหิน มีหินไหม ฮัลโหลหินจ้า หินจ้า มีหินให้พี่ไหมพี่ต้องการหินอย่างแรง หินนี่พี่ต้องใช้ไว้ครับครอง ขอหินหน่อย หินนะน้องน้องสาว หินนั่นบอกว่าหินไม่ได้ปู้ หินอยู่ไหนไม่มีหินแล้วโว้เซ็ง นี่ potato อ่ะต้นมันเหรอฮะนี่ potato ฮัลโหล what's up guy หิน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 อีกอันเดียวเอง ไม่มีหินให้ข้าเลย ไม่มีเลย ไม่มีหินเลย โอ้เมื่อกี้ผมตัดแล้วมันทำไมมันกระตุก โอเคไม่มีหินจริงๆด้วย ผมว่าเราจบไปเพียงเท่านี้ดีกว่าครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ครับ subscribe นะครับผมเดี๋ยวเราไปตอน part หน้านะครับในการเอาชีวิตรอดในที่แห่งนี้นะครับมันจะ ได้ขนาดไหนนะครับก็อย่าลืมฝากติดตามผลงานของผมนะครับ แล้วก็จะมีคลิปอย่างนี้ออกมาให้ดูเรื่อยๆขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ด้วยคอมเมนต์ด้วยนะอยากอ่านบ๊ายบาย มาแก้ ถ้าอยากติดตามคลิปทุกวันกด subscribe ด้านบนเลยครับ อีกกดเลย เราต้องทานเนยให้ทั่วครับคลุกเคล้าคลุกเคล้าเนี่ยคลุกเคล้า เฮ้ย
I believe I can fly.
มันคืออะไรเอา ability รถ ability รถ ability รถครับแฮร์รี่
เหี้ย รอเล่นรอเล่น
ครับปิดประตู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 
อะไรพี่โบ๊ท
ปิดประตูไอเปรมอยู่ตรงนี้ไอเปรมอยู่ในนี้